One two three อ่ะ คุณแบงค์ในฐานะสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าคือเราก็เป็นส่วนหนึ่งใน community นี้มานานมากๆแล้วก็แบบ
เออ
คือตอนที่เราเข้ามาแรกๆเนี่ยในวงการบันเทิงหรือหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าคนยังไม่ยอมรับแต่พอตอนเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่ยอมรับในเรื่องของสังคมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วครับก็
อืม เออ
ดีใจมากวันที่แบบเราที่รอคอยที่สวตัดสินว่าเออเนี่ยผ่านนะคือมันเป็นแบบเหมือนชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครับแล้วก็ดีใจที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนแล้วก็ประเทศที่สามในเอเชียด้วยที่ได้ผ่านสมรสเท่าเทียมครับ
ครับ ใช่ ตัวแบงค์มีแผนอยากจะมีข่าวดงข่าวดีกับเขาไหมครับเพราะว่าหลายๆคนเนาะก็ถามแหละหมดแหละว่าเพราะว่าหลายคนก็แบบรู้พอทะลุมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออตัวเรามีไหมสำหรับคู่เรา
ก็จริงๆก็ สนใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าพอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยคือการที่เรามีความรักให้ใครสักคนเป็นสิ่งที่ดีครับมันไม่จำกัดว่าต้องเป็นเพศไหนหรือว่าต้องเป็นใครแล้วก็พอเรามีความรักให้กันเราก็อยากจะมั่นคงมากขึ้นพอมีสมรสเท่าเทียมที่ผ่านแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาลสิทธิการรับมรดกหรือว่าสิทธิการได้รับสิ่งต่างๆที่สวัสดิการที่เราควรได้รับในฐานะแบบคู่ครองต่อไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะมีลุ้นในอนาคตก็ได้
เออ อืม เออแต่ความรักของเรากับคนนอกวงการตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
โอเคครับผม
เพราะว่าเห็นเห็นก่อนหน้านี้แบงค์มีการขึ้น story เหมือนแบบ ตัดพ้อเกี่ยวกับเรื่องราวความรักอะไรอย่างนี้
เออก็มันก็มีมันก็มีบาดแผลกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราว่าทุกคนเป็นแบบนี้หมดครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราอาจจะไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตแต่ละคนเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราคุยกันให้ความเข้าใจกันนะมันก็จะดีขึ้นแล้วจริงๆก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆไงมีน้ำตาลชลิตาเนี่ยเข้ามา
เออเออเออ เออ เออแล้วกับน้ำตาลยังไงครับสรุปจิ้นจริงหรือเป็น หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นแบบคอนทงคอนเทนต์หรืออะไรยังไงเรารู้สึกไงบ้าง
ถามน้ำตาลสิเออไม่จริงๆสนิทกันแล้วก็ก็จริงๆก็รักรักเป็นน้อง
เออ อืม
อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้
หวานเนาะมีถ่ายลงถ่ายรูปกันเซลฟี่หน้ากระจกกระจกเนาะ
น้ำตาลคือจะมาฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่เรานะ
เออ
เออจริงๆ เอ้ยก็จริงๆก็เห็นบ้างครับแต่ว่าจริงๆเรารู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าเราไม่ได้เฟกให้กันคือมันเป็นความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอ็นดูน้องมากๆเห็นน้องประสบความสำเร็จเราก็ดีใจด้วยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
อืม แล้วสรุปน้ำตาลกับแนทใครเข้ารอบครับเพราะตอนนี้เหมือนเขาบอกว่าคนเราไปจับจิ้นกับแนทอนิพรอีกแล้ว
ผมว่าแนทชนะนะ
เอาเหรอ
เออในตอนนี้เพราะว่าแนทมาแรงมากว่าน้ำตาลแนทน้ำตาลแนทตลอดเลยน้ำตาลแบงค์ตกกระป๋องแล้วเออ
เออ แต่ก็คือมีสิทธิ์ลุ้นลุ้นในทางที่พอฝากเนื้อฝากตัวได้ก็นับถือ
น้ำตาลบอกเอาไว้ว่าตอนนี้อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่แล้วเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆลองถามน้ำตาลต่อว่าน้ำตาลว่าไง
เออ
จริงๆเราจักจี้ไหมคะมาจิ้มกับน้ำตาลกับแนท
ไม่นะจริงๆชอบด้วย
เออ
ใช่เพราะว่าสองคนคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ความรักไม่จำกัดเพศไม่จำกัดทุกอย่างแล้วถ้าเรารู้สึกดีให้ต่อกันอ่ะก็โอเค
เออจริง
go with the flow อะไรจะเกิดก็เกิด
ครับ แล้วแบงค์รับมือกับดราม่าอย่างไงเพราะมันมีอาจจะมีคนแบบไม่เข้าใจอาจจะมีคนแบบว่าเข้ามาด่าโดยที่แบบไม่รู้เหตุผลอะไรอีกที่เราเล่นกันอะไรเงี้ยเรารับมือกับดราม่าที่เกิดขึ้นไงบ้างตัวแบงค์เอง
ก็ต้องบอกว่าจริงๆคนรอบตัวสำคัญที่สุดสำหรับดราม่าในแบบโซเชียลมีเดียตอนนี้แล้วแบบคนที่อยู่ข้างๆแบงก์ก็คือคนที่อยู่ปัจจุบันนี้แหละ
เออ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรายังอยู่กับเขามาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราล้มอ่ะคนที่อยู่ข้างๆเราวันนั้นอ่ะคือคนที่สำคัญที่สุดแล้วตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับหลายๆคนถ้าสมมติว่าเจอดราม่านะครับ
เออ
อย่างนี้ดีอย่างนี้คือไม่ดราม่าอย่างนี้คือดีเออแต่ว่าถ้าเจอดราม่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็สู้ๆต่อไปครับ
เออ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดค่ะ
ได้อยู่